บ้านเพื่อนสุดหลอน ผมมีเรื่องสยองขวัญที่ทำให้ผมลืมไม่ลง จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนเล่าเรื่อง ผมขอกล่าวถึงตัวละครในนามสมมุติของเพื่อนผมก่อนนะครับ เพื่อนผมมีชื่อว่าเอ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่พ่อกับแม่มาทำงานที่กรุงเทพ เลยมาเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนเอเป็นคนเชียงใหม่ แต่พ่อกับแม่ส่งให้มาเรียนและพักอาศัยอยู่บ้านลุงกับป้าที่กรุงเทพ บ้านเช่าที่ผมอยู่จะอยู่ซอยเดียวกันกับบ้านลุงกับป้าของเอ ผมกับเอเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถม จึงทำให้ผมและเอสนิทกันมาก ผมไปนอนบ้านมันบ่อยครั้ง เอมันไว้ใจผมมาก เพราะผมช่วยมันดูแลบ้านตลอด เพราะผมก็พอจะมีจิตสำนึกนิดหนึ่งว่ามาอาศัยบ้านเขาก็ต้องช่วยเขาหน่อย ก็ช่วยงานบ้านนิดๆหน่อยๆ มันให้ผมพกกุญแจบ้านไว้หนึ่งชุด แต่แค่ประตูหน้าบ้านกับประตูห้องของเอ บ้านของเอจะเป็นบ้านชั้นเดียว เนื้อที่ไม่ใหญ่ ประตูทางเข้าเป็นลูกกรงเหล็กบาน เมื่อเปิดประตูหน้าบ้านไป ก็จะเจอทางเข้าบ้านซึ่งเป็นห้องโถงที่ลุงกับป้าของเอเขาจะอยู่กัน ซึ่งเอจะไม่ให้เราเข้าทางนั้น เพราะลุงไม่ค่อยชอบให้คนนอกมาเดินผ่าน นอกจากจะเป็นแขกของลุงกับป้า พวกเราจะเดินเข้าด้านข้างคือ เมื่อเข้าประตูหน้าบ้านแล้ว ระหว่างประตูหน้าบ้านกับประตูห้องโถง จะมีทางเดินกว้างประมาณหนึ่งเมตร เดินไปทางด้านซ้ายของตัวบ้าน ซึ่งด้านซ้ายของตัวบ้านก็จะมีเนื้อที่กว้างอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วจะเจอประตูเข้าห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นมันสามารถทะลุกับห้องโถงได้ ซึ่งเวลาที่เราไปกันก็จะแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกนั่งเล่นคอม เล่นเกมกันที่ห้องนั่งเล่น กลุ่มที่สองเข้าไปนอนดูหนังในห้อง A ซึ่งห้องนั่งเล่นกับห้องของ A จะติดกับห้องนั่งเล่นเลย ลุงและป้าของ A แกอายุประมาณหกสิบกว่าปี ลุงของ A แกไม่สบาย ผมไม่รู้ว่าแกเป็นโรคอะไร แต่แกจะมีกิจกรรมแปลกๆที่แกทำคือ แกจะยืนกางแขนแล้วก็ตะโกนดังๆว่าออกไป เสียงดังมาก ระยะห่างของการตะโกนประมาณสามสิบวินาที ยืนทำอย่างนั้นประมาณสามสิบนาที ซึ่งตอนแรกที่พวกเราไปบ้านเอ เราก็ตกใจว่าแกเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเขาไล่พวกเราหรือไล่โรคส่วนป้าของเอ แกเป็นอัลไซเมอร์ แกจะชอบมาถามหาเอบ่อยครั้ง เวลาแกไม่เห็นหน้าเอ ถามจนเราแอบขำอยู่บ่อยๆ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ ผมนั่งเล่นคอมของเออยู่ และเอก็อยู่ในห้องนอนของมัน ป้าแกจะมาถาม เอไปไหน ผมก็บอก อยู่ในห้องครับป้า แล้วแกก็เดินไปดูในห้องเอ แกก็เจอเอ แล้วแกก็ถามเอ กินข้าวยัง แล้วแกก็กลับไปนั่งห้องโถงบ้าน แล้วประมาณสักยี่สิบนาที แกก็จะเดินมาถามอีก เอไปไหน วันหนึ่งแกจะถามแบบนี้ ห้าถึงหก รอบ แต่ป้าแกเป็นคนน่ารัก ตัวเล็กๆ เสียงเล็กๆ ผมเคยคุยกับแกบ่อยครั้ง แกจะชอบเล่าเรื่องสมัยสาวๆ ลุงพาแกไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ วาเลนไทน์ก็ซื้อดอกไม้ให้นู่นนี่นั่น ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องอื่นๆ แกกลับลืม แม้แค่เพิ่งคุยไปเมื่อกี้ก็ยังลืม แต่เรื่องที่แกจำได้แม่นคือเรื่องลุง ส่วนตัวลุงผมไม่เคยคุยด้วย เพราะแกดูเป็นคนดุดุเลยไม่กล้าเข้าไปคุย ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ย้อนไปเมื่อสมัยม.ปลาย ผมเรียนอยู่โรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ กลุ่มเพื่อนพวกเราก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งเวลาพวกเราโดดเรียนกัน ก็จะไปบ้านเอตลอด เพราะบ้านของเอเขาค่อนข้างจะฟรีสไตล์ เพราะเขาอยู่กับลุงและป้า ซึ่งแกจะไม่ค่อยสนใจเอสักเท่าไหร่ ปล่อยตามสบาย แค่ให้เอมันเอาตัวให้รอดเป็นพอ ซึ่งบ่อยครั้งที่เวลาเราโดดเรียนกันไปบ้านเอก็จะไปกันไม่ต่ำกว่าสิบคน ด้วยความที่เป็นวัยรุ่น ก็จะคุยกันเสียงดังรบกวนลุงกับป้าของเอมาก จึงทำให้ทุกครั้งที่พวกเราไปบ้านเอ ลุงแกจะชอบมาตำหนิเหมือนแกไม่พอใจ ที่เอพาเพื่อนมาบ้านเยอะ แต่พอเอไปเคลียร์ แกก็จะนิ่งๆไป แต่บางครั้งก็จะมีปากเสียงกันนิดหน่อย พอเริ่มมีปากเสียงกันบ่อย ลุงแกก็จะล็อกประตูหน้าบ้านเพื่อไม่ให้พวกผมเข้าเวลาพวกเพื่อนมาก็จะเข้าไม่ได้ ต้องโตให้เอมันมาเปิดให้ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนมาพร้อมผมก็จะเข้าได้เลย เพราะผมมีกุญแจบ้านเออยู่แล้ว แต่ทุกครั้งที่เราเข้าบ้านเอ เราก็จะรีบเดินเลี้ยวซ้าย แล้วไปเข้าประตูห้องนั่งเล่นทันที ไม่แวะสวัสดีลุงกับป้า เพราะกลัวจะโดนไล่ตะเพิดออก จนเวลาผ่านไปจนเรียนจบมัธยม พวกเราก็แยกย้ายไปเรียนมหาลัย ตัวผมได้ไปเรียนมหาลัยที่ต่างจังหวัด ด้วยความที่พ่อกับแม่ผม แกกลับมาอยู่บ้าน ส่วนเอนั้นเรียนต่อมหาลัยเอกชนที่กรุงเทพ พอเราเริ่มเรียนมหาลัย เวลาในการนัดเจอกัน ติดต่อกันในกลุ่มเพื่อน ก็น้อยลง จึงทำให้ผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวของเพื่อนแต่ละคนสักเท่าไหร่ จนเรียนถึงปีสองกำลังจะขึ้นปีสามช่วงปิดเทอมผมก็เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อจะมานัดเจอกับเพื่อนกลุ่มมัธยม แต่ตอนมาผมติดต่อใครไม่ได้เลย เพราะผมไม่มีเบอร์ติดต่อใครเลย เพราะผมเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย จึงทำให้เบอร์ติดต่อเพื่อนๆก็หายไป แต่ด้วยความที่ผมสนิทกับเอที่สุด ผมจึงมุ่งไปที่บ้านเอเป็นที่แรก เผื่อเจอเอจะได้ให้มันช่วยกันโตนัดเพื่อนๆมารวมกัน เพราะมันเรียนอยู่ที่กรุงเทพ น่าจะยังได้ติดต่อกับเพื่อนๆในกลุ่มบ้าง พอไปถึงบ้านเอประมาณหนึ่งทุ่ม ผมเห็นตรงห้องนั่งเล่นมันปิดไฟมืด เลยคิดว่าเอมันน่าจะอยู่ในห้องนอน เมื่อเดินไปประตูหน้าบ้าน ก็จะมองเห็นห้องโถงที่ลุงกับป้าเขาอยู่ เห็นว่าเปิดไฟอยู่ และลุงกับป้าก็นั่งอยู่ ผมก็จะเปิดประตูเข้าไป แต่ปรากฏว่าล็อก แต่ด้วยว่ากุญแจที่เอมันให้ไว้กับผมยังมีอยู่ ผมก็เลยไขกุญแจประตูเข้าไป แล้วก็สวัสดีลุงกับป้า แล้วผมก็ล็อกประตูให้แก แกก็นิ่งๆนะ ไม่ว่าอะไรผม ผมก็เดินเลี้ยวซ้ายไปเข้าห้องนั่งเล่น แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ไปดูห้องเอว่ามันอยู่ไหม สรุปมันไม่อยู่ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับ ผมจึงไปเปิดคอมที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็นั่งเล่นคอม รอเอมันกลับบ้าน จนประมาณสี่ทุ่ม ผมก็เห็นลุงของเอเดินมาที่ทางเดินหน้าทางประตูห้องนั่งเล่น แล้วแกทำกิจกรรมที่แกชอบทำเหมือนที่ผมเคยเห็นคือ แกยืนกางแขนหันหน้าออกไปนอกบ้านแล้วก็ตะโกนออกไปทั้งๆที่ได้ยินบ่อยจนชิน แต่ด้วยเสียงที่ดังมันก็มีบางครั้งที่สะดุ้งเหมือนกัน ผมก็ไม่สนใจอะไร ก็นั่งเล่นคอมต่อ แล้วป้าแกก็เดินมาหาผม มาถามผมว่าเอไปไหน ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหน จึงบอกแกไปว่า อ๋อ มันไปซื้อของข้างนอกครับป้า มันกำลังจะกลับ แล้วแกก็เดินกลับไปห้องโถงที่แกอยู่ ส่วนลุงก็ยังคงยืนตะโกนออกไปอยู่เหมือนเดิม แต่ที่น่าแปลกใจคือทำไมวันนี้แกยืนนานจัง ตั้งแต่สี่ทุ่มจนตอนนี้ประมาณเกือบห้าทุ่มแกก็ยังคงยืนตะโกนอยู่ ซึ่งในใจผมก็คิดลุงไม่คิดว่าข้างบ้านจะมาด่าเลยหรือไง และในขณะนั้น ป้าของเอก็เดินมาหาผมแล้วถามคำถามเดิม เอไปไหน ผมก็บอกเดี๋ยวมันก็กลับมาครับป้า แต่รอบนี้ป้าแกไม่เดินไปไหน แกยืนอยู่ข้างๆเยื้องๆผม ยืนอยู่อย่างนั้นเกือบสิบนาที ส่วนเสียงของลุงก็ยังคงตะโกนอยู่ ด้วยความที่ผมรำคาญ ผมจึงปิดคอม แล้วไปรอเอในห้องนอนมัน ผมก็เปิดหนังดูไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ห้องมันปิดทึบและบวกกับเสียงหนังที่ผมดู จึงทำให้ผมแทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกห้องเลย ผมนอนดูหนังแล้วก็เผลอหลับไป แล้วผมก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงเคาะประตู ผมดูนาฬิกา เวลาประมาณตีสองกว่าๆ ผมก็คิดว่า เอ๊ะมันกลับมาแล้ว ผมจึงบอก เอจะเข้าทำไม บ้านมึงนะเนี่ย เปิดเลย กูไม่ได้ล็อก หลังสิ้นเสียงผม ผมก็ได้ยินเสียงเบาๆว่า ออกไป ผมนึกในใจ ลุงยังไม่หยุดตะโกนอีกหรอ ไม่เกรงใจข้างบ้านเลยหรือไง แต่รอบนี้ทำไมรู้สึกเสียงมันเหมือนอยู่ในบ้าน หลังจากสิ้นเสียงลุง เสียงเคาะประตูก็ตามมา ผมจึงลุกขึ้นไปเปิด สรุปว่าเป็นป้า แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจและรู้สึกกลัวคือ ลุงยืนอยู่ข้างหลังป้า ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แล้วป้าก็ถามว่า เอไปไหน ตามด้วยเสียงของลุงตะโกนว่า ออกไป แกพูดสลับกันสองคนไปมา เอไปไหน ของป้า และเสียงตะโกนว่า ออกไป ของลุง ผมรู้สึกกลัวมากๆ รอบๆบ้านเงียบสงัด มีแต่เสียงลุงกับป้าที่ยังคงดังอยู่ ผมทนไม่ไหว แหวกทางป้ากับลุง จังหวะที่เดินจะพ้นจากป้าและลุง ป้าก็คว้าแขนผมแล้วถามว่า เอไปไหน ต่อด้วยเสียงลุงที่หันหน้ามา และตะโกนว่า ออกไป ผมสะบัดมือป้าออก แล้วรีบวิ่งออกจากบ้านของเอ แต่ด้วยที่เราล็อกประตูไว้จึงทำให้เปิดไม่ได้ทันทีจังหวะที่กำลังหากุญแจจะไขประตูเสียงลุงก็ตามมาออกไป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 อยู่ข้างหลังผมแกยืนอยู่ในห้องโถงที่แกชอบอยู่แล้วตะโกนอยู่อย่างนั้นส่วนพระก็กำลังเดินมาหาผมพร้อมพูดว่าเอไปไหนผมกลัวมากมือไม้สั่นไปหมดเสียบรูกุญแจแทบไม่ไหวหลังจากที่ผมหลุดมาจากตรงนั้นผมก็ใส่เกียร์หมาวิ่งไปจนถึงปากซอยบ้านของเอตรงปากซอยก็มีเซเว่นอยู่ผมจึงนั่งหน้าเซเว่นตั้งสติแล้วคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อแกสติเลอะเลือนไปหมดแล้วหรอทำไมลุงเขาถึงทำแบบนั้นกับเราหรือช่วงที่เราไม่ได้มาหาเอสองปีก่อนเพื่อนเราคนอื่นๆมาทำอะไรให้ลุงเขาเกลียดพวกเราหรือเปล่าจนถึงขั้นต้องไล่อย่างกับหมูกับหมาขนาดนี้ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบตีสี่ผมก็ไม่รู้จะไปไหนดีเนื่องจากบ้านเพื่อนที่สนิทที่สุดเพื่อนก็ไม่อยู่แถมยังโดนไล่ออกมาผมจึงนั่งอยู่หน้าเซเว่นจนเช้าแล้วผมก็ไปหาบีซึ่งบ้านของบีจะอยู่หลังโรงเรียนมัธยมที่เราเรียนกันจึงเป็นเพื่อนคนเดียวที่ผมพอจะไปหาได้ถูก พอไปถึงบ้านบีผมก็เจอมันช่วยแม่มันจัดร้านขายข้าวแกงผมเดินเข้าไปหามันพอมันเห็นผมมันถามผมว่าเฮ้ยไปไงมาไงเนี้ยแล้วทำไมสภาพดูแย่จังวะผมก็บอกบีเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมีเบอร์ไอ้ไหมโทรหามันให้หน่อยแล้วบอกให้มันมาหาที่บ้านกูขออาศัยนอนก่อนกูยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนบีมันก็บอกโอเคไปนอนก่อนเลยเดี๋ยวช่วยแม่ขายของเสร็จเดี๋ยวจะโทรบอกเอให้ผมตื่นมาตอนบ่ายสามก็เห็นเอกับบีมันนั่งคุยกันอยู่ผมก็รีบลุกขึ้นมาบอกเอเมื่อคืนกูไปหามึงที่บ้านมาลุงกับป้าทำกูแทบบ้าและผมก็เล่าเหตุการณ์ให้มันฟังหลังจากที่ผมเล่าเสร็จเอมันก็ถามผมว่าเข้าบ้านไปได้ไงผมก็ตอบมันว่าก็กุญแจที่ให้กูไว้ไงเอมันก็บอกกับผมว่าฟังกูนะลุงกูเสียไปสามเดือนแล้วแกเป็นมะเร็งส่วนป้าหลังจากที่ลุงเสียป้าแกก็ไม่ยอมกินข้าวกินปลาจนร่างกายแย่แล้วก็เสียตามลุงไปหลังจากลุงเสียแค่สองเดือนส่วนตัวกูหลังจากที่พ่อเสียก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านกูไปนอนหอเพื่อนด้วยที่กูไม่ค่อยอยู่บ้านกูก็เลยเอาแม่กุญแจล็อกหน้าบ้านไว้ซึ่งกุญแจดอกนี้มึงไม่น่าจะมีนะผมช็อกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าอย่ามาพูดตลกทำเก่งนะเรามันบอกว่าถ้าไม่เชื่อไปที่บ้านกับกูผมเอและบีพากันไปบ้านเอพอไปถึงหน้าบ้านผมก็เห็นแม่กุญแจล็อกอยู่จริงๆแล้วเอก็ไขกุญแจพาเข้าไปดูรูปลุงและป้าในบ้านที่เขียนชาตะมรณะแขวนอยู่ที่ห้องโถง ผมถึงกับขาอ่อนยกมือไหว้รูปลุงและป้าหลังจากวันนั้นผมเป็นไข้สามวันแล้วผมก็ไม่เข้าไปเหยียบบ้านเออีกเลยทุกวันนี้ผมยังจำหน้าและเสียงของลุงกับป้าที่ยืนอยู่หน้าห้องของเอได้ขึ้นใจปัจจุบันนี้เอย้ายกลับไปทำงานและอยู่กับพ่อกับแม่ที่เชียงใหม่แล้วส่วนบ้านลุงกับป้าก็ยังใช้อาศัยบ้างเวลามาเที่ยวที่กรุงเทพ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องบ้านเพื่อนสุดหลอน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ